ก็ไปเรื่อยๆนะฮะก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับก็งานพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกโอ้โห
ครับผม
สามวันสามคืนแบบยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับงาน ครบรอบหนึ่งปีของคุณพ่อการจากไปนะฮะของคุณคุณพ่อศรเพชรนะครับ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ครับนอกจากความสุขทางด้านเสียงเพลงนะครับวันนี้ก็มีศิลปินรับเชิญก็มากันมากมายนะครับก็ไหนๆก็ มาแบบว่างานลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วนะครับก็ขออนุญาตร้องเพลงลูกทุ่งเพื่อเป็น สีสันสักนิดนึงแล้วกันแล้วก็มี feedback ขอมาด้วยนะฮะหนึ่งบทเพลงครับเพลงต่อไปนี้ครับ ชื่อเพลงว่า อะไรฮะลืมแล้ว
อะไร
<laughs> หยอกหยอก อย่าลืมตัวครับลองไปฟังดูครับลูกทุ่งครับเย็นๆครับช่วงนี้อ่ะ
ลืมตัว
ขอบคุณหลายๆ เจ้า ลืมบ้านนาหรือแม่สบากลางไพล ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางก็ หรือลืมหมวกควายเคยไทยหน้าบ้านนอกไอ้ถุยนั้นไม่เคยหลอกไม่ลืมจอกลืมแน่ จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้าได้นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไรสมัยเคยอยู่ไกลแม่ ตักเตือนเจ้าแท้ อย่าไปหลงแอเมืองกรุง ขอบคุณครับพี่สาวขอบคุณมากเลย
พี่ยังบูชาบ้านป่าเสมอ
พี่กิฟต์พ่อคุณครับผ ม
ใจนั้นยังรักเธอทั่วท้องนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนแม่ผักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชมจันทร์ ที่ควรคะนึงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวันจากจันทร์จวบอาทิตย์ ไม่เคยร้างเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอยเพ่งพิษ ทั้งปีก็ไม่มา สวัสดีครับขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
อย่า มัวงมงายจะจงแนงนายเถิดน้ งอย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ พี่จะไม่ขัดศรัทธา การด่าพี่อวยพรหากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อหลอนสุขซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนะแม้นว่าจะมีทองพี่อภัยให้น้องรับรองเป็นสา มี เฮ้เฮ้เฮ้ พี่กิฟต์ครับผม
อย่ามัวงมงายแรงนาเลยน้อง อย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์พี่จะไม่ขัดศรัทธาการด่าพี่อวยพรหากรักไม่จริงรักเพื่อหลอกเพื่อหลอนซุกซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีทอง พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสา มี
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม แขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมพี่กิ๊ฟโคกคูนนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ครับ โอ้โอ้โอ้สวัสดีพี่ โอ้โหไม่เห็นขอโทษทีนะ เดี๋ยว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 ลงไปคุยขอโทษโอ้โหเดี๋ยวโกกันนะไม่ได้ทัก เดี๋ยวลงไปคุยด้วย เออเราคิดว่าใคร
ใครครับ
คนเมา
เอา ที่ว่าแต่รู้จัก
วันนี้ต้องขอบคุณ พี่สาวใหญ่นะฮะพี่ตุ่ม ภรรยาของพี่สอนเพชรสอนสุพรรณ ยังให้นั่งเอ่อนั่งให้กำลังใจพวกเรากันอยู่ปรบมือให้กำลังใจแกหน่อยนะครับพี่ตุ่มนะอ่า เป็นพี่สาวที่มีน้ำใจงามมากเสียสละเขาเป็นคนโคราชนะครับ แต่เขาเป็นลูกสะใภ้พี่น้องชาวสุพรรณบุรีชาวอู่ทอง
อ๋อ
เขารักพี่น้องชาวสุพรรณบุรีขนาดไหน เขาอุตส่าห์เสียสละอยากให้ท่านมีความสุขเสียสละให้สามีตายเพื่อให้ท่านได้มีความสุขกัน
แกสิ้นอายุไขของแกเองแกแก
ฮะ
แกตายเอง
คือผมเนี่ยสนิทกันมากพี่ศรเพชรหรือพี่ทันเนี่ยก็เปรียบเสมือนพี่ชายพี่ชายคนหนึ่ง ถ้าไม่มานี่ถือว่ารู้สึกว่าตัวเองผิดมาก แล้วผมก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วมานอนตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้มาขึ้นเวที เมื่อคืนนี้นอนอยู่ที่รีสอร์ทนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ คือผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมก็เป็นลูกเขยพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนี่แหละครับ แต่เพิ่งเป็นเมื่อคืนนี้ เอาเอา สวัสดีครับโอ้โหโอ้โห อ๋อพี่สาวโอ้ยนี่ครับ พี่สาวพี่ตุ่มนะฮะ ไอ้ใหม่เมายังมึงอ่ะ อ๋อยังนะเออให้รางพันมาให้รางพันให้รางวัลมาหนึ่งบาทนะครับ
หนึ่งพันครับ
เออเออหนึ่งพันนะฮะหนึ่งพันบาทนะฮะ ก็ขอให้กลับไปคืนพี่หนึ่งพันล้านเลยนะฮะ หนึ่งพันนี้ก็ผมไม่เอาไปไหนนะฮะจะร่วมทำบุญ ก็ จะไปวัด วัดแมนยู ปีนี้แมนยูมาดีมาก
เมื่อคืนเป็นไงพี่
ฮะ
เมื่อคืนได้ไหม
ฮะ
เมื่อคืนได้เปล่า
ได้ครับ
เกือบไม่รอดนะ
เกือบตาย หูเกือบหายหัวเกือบเป็นปลาไหล นักดนตรีนี่เป็นเด็กโคราชทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ฝีมือทุกคนเลยนะฮะ ถามว่าบางท่านเห็นว่าพวกเราเนี่ยสมัยก่อนคนเออ เขาชอบว่าแบบเอ้ยพวกศิลปินเนี่ยเต้นกินลำกินไม่ดีนะจริงๆพวกเราไม่มีอาชีพกันเหรอไม่มีความการศึกษากันเหรอทางฐานะทางบ้านไม่ดีเหรอถึงมาเล่นดนตรีที่มาเล่นดนตรีเนี่ยเพราะใจรักดนตรีนะฮะ โดยเฉพาะพ่อแม่นี่มีการศึกษาหมดทางบ้านฐานะดีทุกคนมือคีย์บอร์ดที่พ่อเป็นสจอยู่ที่โคราชนะครับ แต่ที่มาเล่นดนตรีเพราะว่าใจรักดนตรี มือกีตาร์โซโล่นี่พ่อเป็นเอ่อผอผอ ที่โรงเรียนที่เอ่อจักราชนะฮะแต่ที่มาเล่นดนตรีเพราะว่าใจรักดนตรี มือเบสเนี่ยมือเบสเนี่ยคุณเอ็มเนี่ยมือเบสเนี่ยนะฮะพ่อ พ่อเป็นเบาหวาน
ขอบคุณครับพี่กิ๊ฟ
แต่ว่าใจรักดนตรีกูว่าไปรักษาพ่อมึงก่อนดีกว่าวะ
โอ้โห
ไอ้เต๋ามันอายใครทำไมต้องใส่หมวกแล้วปิดหน้าปิดตา
อ๋อ
ไอ้เต๋านี่ ทำไมตามึงหวานขนาดนั้นวะน่ะ นี่แต่เป็นสับปะรดที่ฉ่ำมากเลยนะ ตอนนี้เขาบอกว่ากัญชาเสรีจริงไหม กัญชาเสรีจำเพาะใบนะครับเข้าใจกันใหม่นะพี่น้องครับ ไอ้ช่อดอกเนี่ย เขาจับนะครับ จับนะฮะจริงๆนะฮะแต่ไอ้ใบเนี่ยไม่เป็นไรนะครับว่าเป็นสมุนไพรแต่ถ้าช่อดอกก็จับ เมื่อกี้ที่นี่ผมไปดูฮะไม่มีกัญชาจริงๆนะฮะที่นี่ดีมากเลยนะไม่มีฮะ
พี่รู้ได้ไง
ผมไปหามาสามชั่วโมงหาไม่ได้เลยครับ ไม่มีนะมีมีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอามาพันพันลำมามุน ไอ้หยอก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  อีกสักเพลงไหมไงอีกอีก